ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับวิญญาณนะฮะ ไม่ต่างจากเวลาเรา ฟังเพลงอมตะที่ดี เพลงนั้นมันจะมี soul มันมีวิญญาณอะไรบางอย่างที่ทุกคนแบบ connect กับมันได้ฮะไม่ต่างจากของเก่าฮะ ผมก็ชื่อกฤษดาสุโกศลครับ ชื่อน้อย หรือไม่ก็น้อยวงพรู แล้วก็ผมก็มีสามหมวกอะฮะ หมวกหนึ่งก็เป็นนักแสดงกับนักร้องเพลง หมวกที่สองก็เป็นผู้บริหารโรงแรม หมวกที่สามก็เป็นนักสะสมครับ คุณพ่อเป็นชาวอเมริกัน คุณแม่เป็นคนไทย แล้วก็ตอนแรกก็ไปเรียนโรงเรียนไทย โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน สมัยนั้นก็ลูกครึ่งไม่เยอะมั้งครับก็เลยโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ โดนด่าว่าฝรั่งดองอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบมีเรื่องนิดหน่อย ตอนนั้นอยู่แค่ป.1 เองฮะ เสร็จแล้วก็เลยย้ายไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์ อยู่ที่ ISB แล้วก็พออยู่ ISB ก็มีความสุขเลย เพราะว่ามีคนหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นคนยุโรป คนไทย คนผิวดำ คนทั่วโลกเลย แล้วอยู่ด้วยกันรู้สึกเหมือนกับเป็นโลกดีนะฮะเป็น international ก็เริ่มเข้าใจแต่ละ culture ด้วยฮะก็เลยชอบนะฮะแล้วก็เรียนถึงมัธยมเสร็จ ก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอกฮะพอไปเรียนต่อที่เมืองนอกก็เรียนด้าน anthropology มนุษยศาสตร์ การเรียน anthropology ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือว่าอดีตนะฮะและในเวลาเดียวกันผมก็เรียนด้าน minor acting ด้วยครับ ตอนเด็กๆจะบ้ากีฬามากกว่าฮะจะไปทางกีฬาเลยฮะอาจจะศิลปะอาจจะเป็นผ่านการชอบตอนอายุ 10 ขวบดูหนัง Somewhere in Time ผมก็ร้องไห้เริ่มคิดถึงเรื่องความรักเป็นหนังโรแมนติกที่ผมรักมาก soundtrack เพราะมาก Somewhere in Time ผมก็เริ่มอาจจะเป็นช่วงที่แบบเริ่มมาอินกับอารมณ์ ก็เหมือนเด็กทั่วไปฮะเราก็ชอบดูหนังนะชอบ emotion เราอยากมีเวทีให้เราปลดปล่อยอารมณ์ สมัยก่อนเราปลดปล่อยอารมณ์ได้จากการเล่นบอลแบบเวลานักเล่นบอลอย่างเดวิดเบคแฮมเวลาเล่นบอลก็จะแบบ ผลักกันแต่ว่าเวลาคุยเขาจะแบบก็อย่างน้อยก็ Hi my name is David Beckham ซึ่งเขาก็เคยมาที่นี่นะ <laughs> Thank you แต่ผมไม่เจอเขาไม่กล้าเจอเขายังไงก็ตามแต่ว่ามันก็เป็น outlet ที่เราได้ปลดปล่อยอารมณ์แล้วผมเป็นคนที่ต้องมีอะไรที่จะ ระบายอารมณ์นะฮะก็เลยเลือกเลยหันไปจากเวทีสนามบอลซึ่งอาจจะมีคนดูเยอะมีความกดดัน ผมก็หันไปเวที การร้องเพลงการแสดงนะฮะในช่วงมหาวิทยาลัยครับ ก่อนอื่นตอนเด็กๆก็คุณแม่ก็มีของเก่าที่บ้านอยู่แล้ว คุณแม่ก็สะสมบ้างนะฮะไม่ได้คลั่งเท่าน้อย แต่ว่าก็ผมก็เริ่มเห็นมาแล้ว แล้วคุณแม่ก็เราก็โชคดีได้เดินทางไปต่างประเทศเห็น วัฒนธรรมที่หลากหลาย แล้วการที่น้อยก็ไปเรียนด้าน anthropology น้อยก็เริ่มสนใจ คนอยู่มากันยังไงเติบโตมาคิดยังไง ซึ่งนั่นมันเกี่ยวกับของเก่ามันเกี่ยวว่าสิ่งที่เขาสะสมคืออะไรบ้างอะไรที่มันทำให้วัฒนธรรมเขากลายเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วการสิ่งของที่เขามีในบ้านเขามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอะฮะแล้วนะก็เริ่มสนใจเรื่องของเก่าจากจุดนี้นะฮะมีส่วนนะฮะมันเชื่อมโยงกันหมดนะฮะแล้วรวมไปถึงการที่การเป็นนักร้องเป็นนักแสดงมันก็เกี่ยวกับการที่เราต้องเข้าใจแต่ละ character เราเป็นใครนะก็เคยเล่น หนังขุนพันธ์จากอดีตเล่นเป็นอันฮวิยาลูซึ่งก็คืออแวสดอนั่นแหละนะก็ต้องไปค้นพบว่าเขาเติบโตมายังไงเขาเรียนรู้เขาสะสมอะไรมาบ้างเราจะได้เข้าใจแต่ละ character ได้ฮะเลยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยฮะมันเป็นการเข้าใจมนุษย์กันและกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแสดงการสะสมของการร้องเพลงเหมือนกันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับวิญญาณนะฮะผมว่านักสะสมเขาก็ทุกคนเขาเป็นศิลปินเหมือนกันนะฮะมันเป็นการเราเห็นอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกกับมันได้กับวิญญาณไม่ต่างจากเวลาเรา ฟังเพลงแบบเพลงที่แบบเป็นเพลงอมตะที่ดีมันจะเพลงนั้นมันจะมี soul มันมีวิญญาณมันอะไรบางอย่างที่ทุกคนแบบ connect กับมันได้ฮะไม่ต่างจากของเก่าฮะ เราเห็นมันเราก็ เฮ้ย ชอบว่ะอยากได้ <laughs> ไม่ต่างจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็ connect ก็อยาก ให้เธอมา อยู่กับฉัน <laughs> ไม่ต่างจากของเก่าก็แบบอยากให้มันมาอยู่กับเราตั้งแต่เด็กก็ที่เริ่มชอบของเก่าก็น่าจะเป็นช่วงที่ ที่เริ่มชอบจริงๆก็จะเป็นช่วงที่ไปมหาวิทยาลัยที่เมืองนอกแล้วก็เริ่มมีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองก็เริ่มแบบอยากตกแต่งเงี้ยว่าจะ ตกแต่งบ้านเรายังไงก็เริ่มหาของมาตกแต่งนะฮะแล้วสิ่งที่นายชอบตั้งแต่อายุ 17-18 ถึงวันนี้ก็เป็นของพื้นบ้านแบบ ของชาว tribal art แบบของคนชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะรูปแกะอะไรแกะไม้เสื้อ textile นะก็ชอบของพวกนี้นะก็ไปจตุจักรไปค้นหาพวก textile จากภาคเหนือหรือว่า หุ่นที่เขาแกะด้วยไม้อะไรเงี้ยสร้อยคอแปลกแล้วก็มาเอาไปเมืองนอกไป decorate ในอพาร์ตเมนต์น้อยที่นิวยอร์กช่วงนั้นนะฮะมันเลย มันเริ่มต้นจาก ประมาณนี้ฮะโลกของเก่ามันก็สวยงามตรงนี้มันมาจากทั่วโลกเราอยู่เมืองไทยแล้วก็ไปเมืองนอกหาของมารวมกันแล้วมันทำยังไงให้ทุกอย่างอยู่ด้วยกันได้ในสไตล์น้อยนะฮะจากของยุโรปมาอยู่ของไทยผสมผสานแล้วให้มัน เป็นทีมได้ครับ ชิ้นนี้ใช่ไหมฮะผมก็ไปนี่ผมก็เจอที่อังกฤษนะฮะซึ่งจริงๆมันก็มาจากแอฟริกาเสร็จแล้วก็มีพ่อค้าขายที่อังกฤษผมก็ไปเจอแล้วก็ผมก็ชอบตกแต่งผมก็สร้างโรงแรม The Siam แล้วผมก็เห็นชิ้นนี้ผมก็แบบเฮ้ยน่ารักดีกำลังอ่านหนังสือว่ะผมซื้อชิ้นนี้เพื่อที่จะเอามาตั้งในห้องหนังสือที่โรงแรม The Siam เราผมก็เลยมันจะได้มีความหมายหน่อยฮะมันก็เป็นการตกแต่งไงผมก็เลยแบบ เสร็จแล้วผมก็ไปทำ stand อย่างเงี้ยฮะแล้วในสุดท้าย มันก็เหมาะดีมันก็สร้างให้ ห้องนี้มีวิญญาณมากขึ้น และของเก่ามันสวยงามคือมันเริ่มจากแอฟริกาไปอยู่อังกฤษในสุดท้ายอยู่เมืองไทย ใช่ไหมฮะโรงแรมนี้ แล้วมันจะหลงไปหลายในอนาคตผมก็ไม่รู้แล้วผมหวังว่ามันจะอยู่ในห้องนี้ตลอดกาลนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เพราะว่าอีกประมาณ 30 ปีผมก็จะตายแล้วอะฮะ 35 ปีผมก็ตายแต่ไอเนี่ยมันจะอยู่ตลอดกาลได้ตลอดชีวิตเลยมันจะอยู่ไปเรื่อยจากมือคนนู้นคนนี้ นั่นก็เป็นเสน่ห์ของเก่า เนอะอยู่ได้นานกับผมอ่ะ anyway I love it เราก็โชคดีก็เป็นที่ดินของที่คุณตาซื้อมาเมื่อ60 ปีนานมาแล้วนะฮะแล้วก็เราก็เคยให้คนอื่นเขาเช่าไปเป็นร้านอาหารบ้านคุณหลวงสมัยก่อนนะฮะแล้ววันหนึ่งก็หมดสัญญาก็แม่ก็ถามนะว่าแม่ก็แบบแม่เขาก็รู้ว่านะก็มัวแต่ไปร้องเพลงแสดงแต่ลึกๆแล้วแม่ก็อยากให้นมาช่วยธุรกิจครอบครัวครับแต่น้อยก็ไม่รู้ว่าจะ ช่วยยังไงเพราะน้อยก็ไม่เป็นหัว business marketing อะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่น้อยรู้ว่านายชอบ create ชอบสร้างอะไรที่ unique ที่อาจจะสร้าง emotion ให้กับคนได้อะฮะแล้วน้อยก็อยากมีส่วนร่วมในธุรกิจครอบครัวด้วยแล้วน้อยก็บอกแม่ว่าน้อยอยากสร้างโรงแรมแม่โรงแรมเหรอแล้วก็บอกใช่แม่แล้วเราอยากสร้างโรงแรมที่ไม่เหมือนใครด้วยตอนนั้นก็มีแบบมีไฟก็แบบเราอยากสร้างอะไรที่แบบให้คนแบบจดจำได้แม่แล้วก็ที่พูดถึง ความเป็นประเทศไทยเพราะว่าที่ดินเรามันไม่ได้อยู่กลางเมืองแต่มันก็อยู่เขตดุสิตอย่างเงี้ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วน้อยว่ามันเราควรเรียกโรงแรมนี้ว่าเดอะสยามเลย แล้วเราก็จะต้องเรียกว่าเดอะสยามเราต้องทำให้ถึง <laughs> ครอบครัวก็แบบเขาจะ work เหรอนายบอกนะว่านายทำได้นะมันก็ในกรุงเทพยังไม่มีโรงแรมที่แบบ luxury แบบแค่38ห้องแล้วก็แบบ exclusive เราไม่เหมือนใครนายก็แบบ น้อยมีของเก่าเยอะ <laughs> แล้วสิ่งที่น้อยสะสมเนี่ยเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยให้ฝรั่งมาชมมาดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็หวังให้คนไทยมาดูด้วยนะฮะตอนนั้นก็คิดแบบเราเป็นอินดี้เราเป็นโรงแรมอินดี้แล้วเสร็จแล้วเป็นอินดี้ ประสบความสำเร็จได้หรือว่า ไปได้เพราะว่าเรา unique เราไม่เหมือนใครเราต้องมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็คิดอย่างนั้นนะฮะแล้วก็คิดอย่างนั้นไปเลยแบบแล้วก็ฉีกแนวโดยการที่สร้าง culture ใหม่แล้วก็เรียนด้าน anthropology ด้วยใช่ไหมแล้วก็เราจะสร้าง culture ใหม่ที่นี่แบบด้วยการของสะสมน้อยซึ่งมันจะทำให้เราโดดเด่นจากที่อื่นแล้วก็จะโชว์ให้แขกแบบการเดินทางก็ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไปดูเมืองเก่าเพราะว่าเวลาขึ้นเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะเห็นกรุงเทพในอีกมุมมองหนึ่งเลยครับแบบสวยงามเหมือนกับย้อนอดีตไปเลยครับ เวลาแขกมาที่นี่ปั๊บก็ใส่รองเท้าแตะเหมือนที่น้อยใส่ตอนนี้ <laughs> ก็ได้แบบเหมือนเป็นบ้านอย่างนั้นนะเป็นอีก culture หนึ่งนะครับเหมือนอีกโลกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาสร้างโรงแรมมันเหมือนกับโลกหนึ่งมันเหมือนประเทศเพราะว่าเราจะมีแขกจากอังกฤษญี่ปุ่นจีนอเมริกามาอยู่ด้วยกันแต่เราจะทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้ โอเคเราจะทำยังไงที่ไม่เหมือนใคร ก็คือว่า ทุกห้องจะต้องมีความเป็นไทยอะฮะไม่ว่าจะเข้าไปในยิมแล้วก็คิดว่ายิมเราทุกโรงแรมก็มียิมเราจะไม่เหมือนใครดีเราจะมีเวทีมวยไทยเพราะเดี๋ยวนี้แขกหลายคนโดยเฉพาะคนฝรั่งก็ชอบนิยมเล่น มวยไทยกันอย่างเงี้ยฝึกซ้อมเราก็เลยเป็นโรงแรมแรกในกรุงเทพที่มีเวทีมวยไทยแต่นอกเหนือจากนั้นเพราะเราเป็นนักสะสมน้อยก็เริ่มสะสมภาพโบราณนักมวยไทยเราเข็มขัดแชมป์ลุมพินีนะก็เริ่มสะสมสิ่งเหล่านี้คัมภีร์มวยไทยนะก็สะสมเยอะมาติดในห้องยิมเพื่อสร้างวิญญาณนะฮะเราจะมีห้องฉายหนัง ซึ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะก็เป็นห้องฉายหนัง คนอื่นก็มีแล้วห้องฉายหนังก็ได้แต่เพราะว่าเราเป็นนักสะสมผมก็จะสะสมพวกตั๋วหนังไทยโบราณเยอะแยะเลยแล้วผมก็สะสมผมก็มาแปะเปิดอย่างเงี้ยฮะหรือไม่ก็หนังสือ การ์ตูน Star Wars สมัยก่อนแต่เป็นหนังสือ Star Wars ภาษาไทยผมก็มีแล้วผมก็ไปใส่ในนั้นแล้วเวลาแขกฝรั่งเห็นเขาก็ connect ได้อย่างเงี้ยฮะหรือว่าสปาเราความเป็นไทยคือการ สักยันต์ที่คนชอบสักมันเป็น culture เราที่ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยอมรับหลังจากแองเจลิน่าโจลีมาทุกคนก็ชอบสักยันต์ฝรั่งก็ชอบสักยันต์แล้วเดวิดเบคแฮมทุกคนเนี่ยเราก็เลยมีห้องสักยันต์ทุกจุดมันจะมีความเป็นไทยแล้วทุกห้องก็จะไม่เหมือนกันเพราะทุกห้องเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยแบบสิ่งที่เรารักไม่ว่าจะเป็นช้างห้องนึงก็เป็นช้างธีมเป็นช้างแล้วสมัยก็สะสมเริ่มสะสมพวก รูปปั้นช้างภาพเพิบช้างอะไรเงี้ยโบราณ original หมดห้องนึงเป็นน้องคนไทยชอบนางสาวไทยผมก็สะสมรูปภัสรา original ทุกอย่างก็ต้อง original หมดมันจะได้มีวิญญาณนะฮะ เลยทุกอย่างมันมีความหมายเป็นไทยหมดไม่น่ากลัวนะฮะ บางคนก็ถามนะว่าถ้าเกิดโรงแรมไฟไหม้จะรีบเก็บอะไรก่อน <laughs> ผมก็แบบโอ้ยขออย่าให้ไฟไหม้ <laughs> แต่ว่านั้นก็จะนั้นบอกเขาว่าผมจะรีบเก็บหนังสืออัลบั้มประมาณ3เล่มนะฮะแล้วมันจะมีภาพถ่ายของกรุงเทพจากเมื่อ100 ปีที่แล้วอะฮะแล้วมันก็จะแบบไม่ขาดเขินอะไรเลยแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมรักมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบสมัยก่อน100 ปีที่แล้วคนไทยไม่มีกล้องใช่ไหมฮะเลยภาพถ่ายสวยๆของประเทศเรามันจะเป็นคนเมืองนอกขึ้นเรือมาถ่ายภาพ สยามแล้วก็เอากลับไปที่บ้านเขาแล้วก็ทำเป็นอัลบั้มแล้วก็เพื่อที่จะมอบให้ใครคนหนึ่งนะฮะ ซึ่ง process ของการ ขึ้นเรือมาสยามถ่ายภาพล้างฟิล์มอีก ทำเป็นอัลบั้มให้สวยๆอีกแล้วก็มอบให้คนเนี่ย process นั้นเนี่ยมันใช้เวลาประมาณผมว่าแบบ4 เดือนด้วยซ้ำนะฮะขึ้นเรือไปกลับ 3-4 เดือนนะฮะซึ่งมันต่างจากสมัยนี้สมัยนี้มันแค่เราไปประเทศไหนว่าแค่เอากล้องมาถ่ายภาพจึ๊กส่งไปให้เพื่อนจะ ทำได้ภายใน 30 วิอะฮะเลยสมัยก่อนมันมีพิถีพิถันมันมีความละเอียดอ่อนที่น้อยรักมากแล้ว มันก็มีสองอย่างนะครับเวลาเราสะสมเหมือนที่ได้ว่า เราเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ แต่ละคนแต่ละประเทศได้ฮะคนสามารถ respect กันได้อยู่ด้วยกันได้คือการรู้จักกันและกันการเข้าใจว่าแต่ละคนเกิดมายังไงประสบการณ์เป็นยังไงฮะเหมือนทุกคนทราบว่ามีชิ้นเดียวอะนั่นมันคือสิ่งที่พิเศษบางทีอาจจะมีแค่10ชิ้นก็ได้มัน limited มาก นั่นคือสิ่งพิเศษของเก่าอะครับ แล้วมันก็สะท้อนนิสัยเราสะท้อนความเป็นตัวของเราด้วยกับสิ่งที่เราสะสมเลยถ้าเกิดจะสะสมอะไรผมว่าผมไม่แคร์ว่าเป็นอะไรหรอกผมแค่ว่ามันต้องโดนเราอะฮะไม่ต่างจากเพลงที่ฟังแป๊บหนึ่งก็เฮ้ย เพลงอะไรวะเนี่ยเพราะจังเลยอยากไปฟังอีกนะฮะมันเป็นเรื่องที่เหมือนที่นะว่าเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกอะฮะเวลาเราเห็นของเก่านะฮะ เดินผ่านที่เราเห็นก็รู้สึกดีก็แปลก <laughs> ก็โรงแรม The Siam ก็อยู่ในเขตดุสิตนะฮะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เวลาคนไทยมาอยู่กับเรามาเยี่ยมเราอะฮะเพราะว่าหลายชิ้นเนี่ย แม้แต่คนต่างชาติดูเขาอาจจะยังไม่ connect ได้เท่ากับคนไทยฮะแต่เวลาคนไทย เห็นแต่ละชิ้นเขาจะ เหมือนมีภาพเงาะป่าภาพ original เงาะป่าอยู่ข้างนอกครับคนต่างชาติเห็นเขาก็แบบ แต่คนไทยเห็นก็แบบโอ้นี่คือเงาะป่าเหรอ เขาก็ connect กับมันได้เลยนะชอบเวลา คนไทยมาพักกับเราแล้วไม่ก็มาเยี่ยมเรามาทานข้าวกับเราเลย ขอบคุณนะฮะช่วยมาเยี่ยมเราด้วยฮะเพราะว่าช่วงนี้โควิดนี่ไม่มีแขกเลย <laughs> ดีขึ้นแล้วฮะดีขึ้นเล็กน้อยแล้วครับ